สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมก็ดื่ม Detox Hestia ครบ สิบ ซองแล้วนะคะ กล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ หลังจากที่ดื่มมาแล้ว สิบ วัน ตอนนี้นะคะ เอวหายไปเท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน อันนี้คือจะบอกว่าเป็นกางเกงตัวเดิมนะคะ ที่เราใช้อัดวันแรกที่เราได้ดื่มนะคะกางเกงตัวเดิมเดี๋ยวให้ดูด้านข้าง ดูดีหายไปหลายนิ้วมากๆนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็เนื้อที่มันย้วยๆตอนนี้คือแบบเรียบเนียนแล้วนะคะ เดี๋ยววัดเอวให้ดูกันเลยละกันเนาะ คือจะบอกว่าดื่มติดต่อกัน สิบ วันเท่านั้น คือพุงยุบจริงๆ เฮ้ยตอนนี้คือเอวเหลือ ยี่สิบสี่ ไม่รู้มีใครเห็นไหม จากเดิมนะคะประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ลงไปเยอะแม่ สาม นิ้ว สาม นิ้วได้เลย อันนี้เรื่องจริง คือใครนะคะ ถ้าดื่มแล้วไม่ลงอ่ะ เอาจริงๆแบบท้าให้ลองเลยกล่องแรกยังไงก็เอวลดเอวลงได้แน่นอนแบบนี้นะคะ คือจะบอกว่านอกจากที่จะแบบว่าเฮ้ยช่วยให้เราแบบน้ำหนักลดนะคะพุงยุบได้แบบเป็นธรรมชาติ คือ Detox Hestia ค่ะ เขาอ่ะเหมือนกับปรับระบบสมดุลขับถ่ายของเราให้มันเป็นเวลานึกออกปะคือแบบบางทีท้องผูกหรือแบบคนที่แบบทานหนักๆกินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆอยากให้ลองจริงๆซองนี้นะคะ ซองเดียวรู้เรื่องจริงๆนะคะ ไปหามาลองทานได้เลยนะคะ แบบว่ามั่นใจว่าทั้งอร่อยแล้วก็สุขภาพดีแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ Hestia Detox นะคะ พุงยุบแบบนี้เลย <laughs> ชอบอ่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ